สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับแนวทางหน้าช่อง 2 คู่ที่ให้ไปนะครับ ก็เข้าไป 1 คู่นะครับ คือคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับที่ผมให้ต่ำไปนะครับ ก็จบไป 1-0 ก็หวานเจี๊ยบกันไป ส่วนอีก 1 คู่ที่ผมให้ไปทางด้านของไลซิกนะครับ คู่นี้นะครับไลซิกเนี่ยก็เอาชนะไปได้นะครับ2-1 แต่ไม่ถึงฝันนะครับ ก็เสียไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ยังได้สดชื่นอยู่ ใครที่ตามขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ หรือแอดไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอสำหรับแนวทางหน้าช่องวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับก็คัดมาให้ 2 คู่เช่นเคยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับมองไปที่ศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีได้เลยครับอตาลันต้านะครับพบกับทางด้านของซามโดเรียสำหรับคู่นี้นะครับคาดว่าอตาลันต้าวันนี้น่าจะจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยแถมในเรื่องของเรทวันนี้ที่พวกเขาเปิดมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลอีกด้วยนะครับในเรื่องสภาพความพร้อมวันนี้นะครับอตาลันต้าเนี่ยก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บแค่2รายเท่านั้นส่วนทางด้านของซามโดเรียนะครับมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บถึง4รายด้วยกันนะครับในเรื่องของสถิติ Head to Head คู่นี้ที่เจอกันเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าอตาลันต้าก็ทำได้ดีกว่าด้วยวันนี้ได้เล่นในบ้านเรทค่อนข้างสวยสภาพความพร้อมดูพร้อมกว่าผมมองว่าวันนี้อตาลันต้าน่าจะจัดเต็มอย่างแน่นอนครับมองไปที่อตาลันต้าได้เลยครับมาต่อคู่ที่2กันเลยนะครับมองไปที่ลาลิก้าสเปนได้เลยครับคิโรน่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของฟอร์มคุณภาพนักเตะและคุณภาพของทีมเนี่ยแน่นอนครับว่าบาร์ซ่าดูเหนือกว่าในทุกๆมุมและในเรื่องของสถิติ Head to Head คู่นี้ที่เจอกันนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านบาร์ซ่าก็ดูข่มกว่าอีกด้วยถึงแม้ว่าวันนี้นะครับคิโรน่าจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงแต่การที่จะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์ซ่าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะครับซึ่งแรงจูงใจวันนี้ของบาร์เซโลนานะครับก็มีค่อนข้างสูงด้วยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องการ3แต้มเพื่อหนีห่างทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับที่ตามหลังอยู่3แต้มผมคิดว่าวันนี้บาร์ซ่าไม่น่าจะแพ้ไม่น่าจะเสมออย่างแน่นอนอย่างน้อยๆ1ลูกมีแน่นอนที่บาร์เซโลนาผมจึงคิดว่าวันนี้ให้มองไปที่บาร์เซโลนาดีกว่าครับเม็ด1มีแน่นอนรอลุ้นเม็ด2ได้เลยครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่อง2คู่ที่ให้ไปในวันนี้นะครับตัวแรกมองไปที่อตาลันตาครับส่วนตัวที่2นะครับมองไปที่บาร์เซโลนาครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับแนวทางหน้าช่อง2คู่ที่ให้ไปในวันนี้รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับส่วนใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับหรืออยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่มีให้ทั้งบอลสดบอลโตวีและบอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอก่อนจากกันวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ